สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1099 ซึ่งในตอนนี้มีชื่อตอนว่าผู้ที่รักสันติภาพ โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่เบโคลีอดีตราชาของอาณาจักรซอเบตเขานั้นได้กลับมาอีกครั้งเพราะเหล่าทหารเรือ ซึ่งนั่นหมายความว่าราชาเบโคลีในตอนนี้เขานั้นได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลโลก ในฐานะราชาที่ถูกต้องตามกฎหมายของอาณาจักรซอเบต แต่ว่าหลังจากที่มีการต่อสู้และการทำลายเมืองเกิดขึ้น เหล่าชาวเมืองนั้นก็ได้วิ่งไปแจ้งคุมะ ซึ่งคุมะไม่ได้รู้เรื่องราวพวกนี้เขานั้นก็ไปจัดการเรื่องราวพวกนี้ทันที จนมันทำให้เราได้เห็นนะว่าคุมะแค่เขาเพียงแค่คนเดียวนั้นก็สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆได้อย่างสบาย และในที่สุดคุมะดูเหมือนว่าในตอนนี้เขานั้นจะกลายเป็นกษัตริย์ในนามนะฮะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นคนหนึ่งเนี่ยคอยรับคำร้องของประชาชนมากมายส่วนหนึ่งคน ก็คอยปกครองอาณาจักรซอเบตในฐานะตัวจริง และหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยว่าบอนนี่เธอนั้นได้กินผลโทชิโทชิ ซึ่งเป็นความสามารถพลังผลปีศาจของเธอเข้าไปโดยบังเอิญ และหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยว่าเบโคลีอดีตราชาอาณาจักรซอเบตเขานั้นรอดตายจากเรื่องราวในครั้งนั้นเบโคลีเนี่ยก็เลยคอยแพร่ข่าวลือโนคุมะเจ้านั่นคือทรราช และเบโคลีนี่ก็ได้ทำการโจมตีอาณาจักรซอเบตอีกครั้ง แต่ว่าก็แน่นอนโนคุมะก็ยังสามารถจัดการและก็ทำลายกองทัพของเบโคลีได้ทั้งหมด หลังจากนั้นคุมะนั้นก็ได้ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัด แต่ว่าฉายาทรราชเนี่ยก็ยังคงตามติดคุมะไม่เปลี่ยนไป และหลังจากนั้นหนุ่มดากอนเนี่ยจะได้เบาะแสเกี่ยวกับรักษาบอนนี่ ดากอนนั้นก็เลยบอกคุมะเกี่ยวกับที่อยู่ของเวก้าพังนะว่าในตอนนี้เนี่ยเวก้าพังนี่อยู่ที่เกาะเอเคสซึ่งก็แน่นอนว่าคุมะและก็บอนนี่พวกเขาทั้งคู่ได้เดินทางไปที่เกาะเอเคสในทันที และหลังจากนั้นคุมะและก็เวก้าพังก็ได้ทำข้อตกลงกันว่าคุมะจะยอมกลายเป็นต้นแบบของโครงการทหารโคลนโดยแลกกับการที่เวก้าพังจะต้องรักษาโลกฟรีให้กับบอนนี่ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าเวก้าพังนั้นก็ได้ตอบตกลงและเขาเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อโปรเจกต์นิโรแปซิฟิต้า และในตอนนั้นคุมะนั้นก็ได้บอกน้องเขาเนี่ยคือผู้ที่รักในสันติภาพ แต่ว่าในขณะเดียวกันจากเกษตรแซทเทิร์นเขานั้นก็ได้ดักฟังการสนทนานี้อยู่ด้วยเหมือนกัน และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบ พร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเค และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาสปอยทั้งหมดที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ